ฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะไม่กินเหล้าอีกแล้ว โอ้ย
จะหนีไปไหน ไฟกำลังไหม้มาช่วยกันดับไฟก่อนแล้วอย่าเพิ่งไป ไปไหนแล้ววะ ไม่ฉี่แล้วเว้ย เป็นเพราะคุณ ซินเดอเรลล่า สวรรค์ ส่งคุณมาถอนคำสาปให้ผมแท้ๆซินเดอเรลล่า